สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตไอเทม LIMITED UGC ฟรีค่ะ โดยคลิปนี้นะคะจะมีทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกันนะ อันแรกค่ะจะเป็นแซนด์วิชเลยนะคะทุกคนจะเป็นแซนด์วิชติดที่หลังค่ะ อันนี้น่ารักมากๆค่ะสำหรับชิ้นนี้เนี่ยมีการประกาศใน TWITTER นะคะว่าเจ้าของไอเทมเนี่ยจะมีการนำของฟรีชิ้นนี้นะคะมาแจกค่ะ ซึ่งชิ้นนี้เนี่ยเขานะคะจะแจกเวลา ห้าทุ่มค่ะ ของวันที่ สี่ มิถุนายนนี้นะทุกคน ก็คืออีกไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วนะ ทุกคนเนี่ยสามารถเตรียมตัวรอไว้ได้เลยค่ะสำหรับลิงก์ไอเทมมาทุกคนอันนี้เนี่ยมีลิงก์มาแล้วค่ะ แต่เพื่อไม่ให้พลาดนะคะ เราแนะนำให้ทุกคนเนี่ยจอย Discord ของเขาไปค่ะเผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนลิงก์หรืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นหมวกนักมายากลค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็สวยมากๆค่ะ เขานะคะจะมีการแจกทั้งหมด สองพัน ชิ้นด้วยกันค่ะสำหรับเวลาแจกนะคะทุกคนเขาเนี่ยจะแจกนะคะในช่วงดึกค่ะ ของวันที่ สี่ มิถุนายนนะคะ จนถึงเช้าค่ะ ของวันที่ ห้า มิถุนายนนี้ค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะจะต้องรอติดตามข่าวนะคะใน TWITTER ค่ะ โดยเขานะคะจะมีการโพสต์ลิงก์ไอเทมใน TWITTER เนี่ยก่อนเวลาแจกจริงนะคะเพียงแค่ หนึ่ง นาทีเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนนะคะจะต้องรอติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะแปะลิงก์ TWITTER ของเขาเนี่ยไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะทุกคนจะเป็นอันสุดท้ายค่ะ ซึ่งอันนี้นะทุกคนจะเป็นผ้าคลุมนักฆ่าค่ะ โดยเขานะคะได้มีหลายสีออกมากันแล้วนะ สีอื่นๆเนี่ยเขานะคะจะทำการขายเป็น Robux ค่ะ ส่วนสีสุดท้ายนะคะที่เป็นสีดำเนี่ย อันนี้นะคะเขาจะทำการแจกฟรีค่ะ โดยจะแจกนะคะในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้ค่ะ เวลาตอนตีสองนะคะจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ ชิ้นค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะสามารถรับได้เพียงแค่คนละหนึ่งชิ้นเท่านั้นค่ะสำหรับเรื่องลิงก์ไอเทมเนี่ยเขานะคะจะมีการโพสต์ใน Discord ของเขาค่ะ ก่อนเวลาแจกจริงนะคะ ห้า นาทีค่ะ ซึ่งการโพสต์ในงานคนตามเวลาไทยเนี่ยก็จะมีการโพสต์ใน Discord นะคะตอนเวลาตีหนึ่งห้าสิบห้านาทีค่ะ ตอนนั้นนะคะให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวรอของฟรีได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มาใหม่ค่ะเราไม่รู้นะคะว่าวิธีการรับเนี่ยทำยังไงนะทุกคนสามารถดูได้จากคลิปนี้นะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะจะเป็นวิธีการแก้ทางบอทค่ะในมือถือนะคะ ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเล่นในมือถือนี่ก็สามารถดูได้จากคลิปนี้ได้เลยนะ อีกเรื่องนะคะทุกคนวิธีการดูนะคะว่าของฟรี LIMITED UGC เนี่ยเขาแจกไปหมดแล้วหรือยังนะคะ สามารถดูจากคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย